ยินดีต้อนรับสู่ Auto Car Master จุดหมายปลายทางสำหรับการรีวิวรถยนต์เชิงลึก ข่าวสารยานยนต์ล่าสุด และทุกอย่างที่เกี่ยวกับโลกของรถยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับอนาคตของสมรรถนะสไตล์อเมริกันกับ Chevrolet Corvette Z06 รุ่นปี 2026 ที่กำลังจะมาถึงซึ่งเป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว การออกแบบและวิศวกรรมที่ล้ำสมัยและในรุ่นปี 2026 นี้ Corvette Z06 พร้อมจะก้าวไปอีกขั้นเราจะพาคุณไปดูรายละเอียดทั้งหมดที่ทำให้รถคันนี้น่าตื่นเต้นสำหรับคนรักรถทั่วโลก Corvette Z06 รุ่นปี 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ขององค์การออกแบบที่ดุดัน พร้อมเพิ่มความปราณีต่อในด้านแอโรไดนามิก ภาพหลุดและการแสดงตัวอย่างการออกแบบเบื้องต้นแสดงให้เห็นถึงกันชนหน้าที่เฉียบคมกว่าเดิม ซุ้มล้อที่กว้างขึ้น และช่องระบายอากาศที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อช่วยในการระบายความร้อนและเพิ่มประสิทธิภาพ คาดว่าท่อไอเสียกลางสี่ท่อแบบไอคอนิกจะกลับมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังที่ใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มแรงกดในความเร็วสูง องค์ประกอบที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาจะมีบทบาทมากขึ้น ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมและเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมรถในส่วนของเครื่องยนต์ Corvette Z06 รุ่นปี 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ V8 แบบ Flat Plane Crank ขนาด 5.5 ลิตรเช่นเดียวกับรุ่นปี 2023 แต่มีการปรับจูนให้ดียิ่งขึ้น โดยคาดว่าจะให้กำลังมากกว่า 680 แรงม้า ตำแหน่งเครื่องยนต์กลางยังคงให้สมดุลที่ยอดเยี่ยม และการกระจายน้ำหนักที่ดี ซึ่งเปลี่ยน Corvette ให้กลายเป็นรถที่พร้อมสำหรับสนามแข่งอย่างแท้จริง ระบบเกียร์คลัตช์คู่จะช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็ว และมอบประสบการณ์ขับขี่ที่เร้าใจ ระบบช่วงล่างก็คาดว่าจะได้รับการอัปเกรด ให้มีความแม่นยำและปรับตัวตามสภาพถนนได้ดียิ่งขึ้นเมื่อคุณเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับการผสมผสานระหว่างการออกแบบแบบรถแข่งและความหรูหราอย่างลงตัว ห้องโดยสารคาดว่าจะตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เช่นหนังแท้อัลคันทาราและคาร์บอนไฟเบอร์ มีหน้าจอดิจิทัลที่ปรับแต่งได้ หน้าจอแสดงผลบนกระจกหน้าแบบล้ำสมัย และระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เบาะนั่งสไตล์สปอร์ตที่มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ พร้อมแสงไฟภายในจะช่วยสร้างบรรยากาศแบบรถแข่งแต่ยังคงความสบายในการใช้งานทุกวันเทคโนโลยีถือเป็นจุดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้เชฟโรเลตคาดว่าจะเพิ่มระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากขึ้น เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และอาจรวมถึงฟังก์ชันขับขี่กึ่งอัตโนมัติสำหรับการใช้งานบนทางด่วน นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ระบบควบคุมการทรงตัว และระบบบันทึกข้อมูลการขับขี่พร้อมทั้งการเชื่อมต่อ 5G และอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ทำให้ Corvette Z06 ปี 2026 กลายเป็นรถที่ฉลาดและทันสมัยยิ่งกว่าที่เคย เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Porsche 911 GT3 และ McLaren Artura แล้ว Corvette Z06 ยังคงสามารถแข่งขันได้ทั้งด้านสมรรถนะและราคา Chevrolet ยังคงรักษาจุดเด่นด้านความคุ้มค่าในกลุ่มรถสปอร์ตสมรรถนะสูง ด้วยการผสมผสานของพลังแบบอเมริกันและเทคโนโลยีขั้นสูง Corvette Z06 ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นประสบการณ์ระดับพรีเมียมหากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และต้องการติดตามรีวิวรถยนต์ล่าสุด ฟีเจอร์เด็ด ๆ และข้อมูลข่าวสารในวงการยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Car Master และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ